สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาถ่ายสวนเกษตรครับมื้อนี้ มาถึงภูอยู่ครับแต่ว่ามาไหว้พระธาตุครับ ให้โอกาสก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับถ่ายไปพี่น้องเบิ่งครับ เป็นคลิปท่องเที่ยวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับนี่ ผมถ่ายไปในทางเข้าไปเลยพี่น้องมื้อนี้ ก็สิมาตอนเช้าๆนี่คนก็บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ บรรยากาศทางขึ้นมานะครับ นี่ครับทางขึ้นครับพี่น้อง รอบๆทางขึ้นมันก็จะเป็นต้นไม้เป็น เป็นป่าครับ เป็นป่ามีสร้างพร้อมเลยครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับทางขึ้นเป็นป่า นี่ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งเอา บรรยากาศทางขึ้นมาเลย เป็นสร้างรูปปั้นเลยครับบ่แม่นสร้างแท้เลย เงียบเหงาครับมีนักท่องเที่ยวอยู่สองคนผมนี่แหละครับซ้อมเบิงพี่น้องมือไหน เอาครับนี่มาแล้ว เป็นอึมครึมเนี่ยครับตอนนี้สี่โมงกว่าครับนี่ โอ้นี่ครับทางขึ้นมา โอ้ยางทายขึ้นภูนี่ก็เป็นสั้นๆมีขาคือกันได้พี่น้องเบิ้งนี่ นี่ครับเบิ้งสวนป่าเพิ่นนู้นนี่ เอาครับขึ้นไป ไปครับไปเรื่อยๆ ไปทางใดเนาะพระธาตุนี่เนาะ โอ้พี่ครับทั้งพี่ โอ้บนสร้างอย่างเงี้ยบุพี่น้องบ่ทันได้แล้วอยู่ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนพักผ่อนครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้ง มองเศร้าเมื่อยไว้ท่านพี่น้อง นี่มีนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวคาเซลฟี่อยู่พี่น้อง ทั้งไหนพระธาตุทั้งพี่ดี พี่ครับพี่น้องไป โอ้หัวครับเบิ้ง นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งไว้ครับ เงียบเงาครับตอนเช้าๆเนี่ย นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเป็น ร้านสวัสดิการเพิ่นครับ ปลูกต้นไม้ปลูกอย่างงามงามพี่น้อง นี่ ทางเข้ามาจังสิเลยครับนี่ โอ้ เห็นยักษ์สองตนครับเฝ้าประตู พระประธานใหญ่ครับ โอ้นี่พี่น้อง หมองเมี่ยนเกิบพี่น้องหมองเมี่ยนเกิบครับเพื่อนในถอดรองเท้าเด้อพี่น้อง เกิบก็คือว่ารองเท้าเหรอพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะ ขออนุญาต เก็บรองเท้าไว้น้ำเพิ่นนี่แหละครับ อ้าวนี่ครับรองเท้าผมอ่ะ บ่ต้องห่วงครับบ่มีไผลักครับเกิบผมพี่น้อง นี่ เอาครับหมองจอดเกิบแล้ว อันนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศรอบๆแล้วครับว่าเป็นจังไดแน่ นี่ครับ เห็นเบื้องบรรยากาศ จะเป็นรูปปั้น รูปปั้นเจ้าพ่อพญาแลนะครับพี่น้อง องค์ใหญ่เลยครับ รูปปั้นรูปขนาดใหญ่ พูนครับ พระธาตุอยู่เทิงพุ่นด้วยพี่น้องผมมีคนอยู่ครับว่ะ แต่ว่าคือบ่มีรถเพิ่นขี่รถอย่างมาบ่พี่น้อง นี่ครับนี่ผมเบิ่งบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับบอนได้เข้าไปอยู่บ่มอดอยู่ นี่ครับทั้งพี่ก็สิเป็น เป็นอีหยังล่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนครับ นี่ก็เป็น บูชา พระธาตุชัยภูมิครับนี่ เบิ่งบรรยากาศไปเลยครับ ก็จะมีไอเนี่ยพี่น้องเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ตุงติครับตุงภาคเหนือเนาะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งทุกมุมเลยครับมื้อนี้ คนบ่หลายได้โอกาสก็ถ่ายให้เบิดเลยครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวมาสั่นเซียมซีก่อนแล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาสั่นแล้วได้หมายเลขเท่าใดเอา ครับบัดนี้จะพาขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุด้วยครับบัดนี้
โอ้ครับองค์พระธาตุขึ้นทางพุ้นพี่น้อง
ครับจะเป็นสิบสองเด้อพี่น้อง นี่ครับทางขึ้นมันก็จะมีที่ทำบุญ ถอดเกิบเป็นที่ได้พี่น้องถอดไว้ทั้งพุ่นแล้วครับ บัดนี้ก็สิเดินขึ้นไปเลยครับนี่ บันไดสูงอยู่ครับ มาตอนเช้านี่บ่ฮ้อนดอกพี่น้อง เมื่อนี้บรรยากาศก็ดีครับขี้ฟ้าก็ไหลย่อยๆพี่น้องพวก เอาครับไปขึ้นไปครับ ขึ้นไปเรื่อยพี่น้อง ไปครับขึ้นไปแล้ว โอ้ ขึ้นมาฮอดชั้นชลานี่อยู่ครับนี่ ชั้นชลาอีกชั้นหนึ่งเลยพี่น้องครับเบิ้ง สิมีระฆังครับดังสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องระฆังกระดิ่งเนี่ยพี่น้อง อ้าวขึ้นมาฮอดบนลานพระธาตุแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้มาฮอดแล้วเพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับสร้างบ่ทันแล้วปานใดพี่น้อง มาฮอดก็สิเป็นฆ้องก่อนเลยครับนี่ โอ้ฆ้อง ไม้ตีฆ้องอยู่ทางใดเนาะไม้ตีฆ้อง ไม้ตีฆ้องบ่มีครับ เอาสิย่างพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศก่อนเด้อครับก็สิเข้าไปไหว้พระธาตุพี่น้องนี่ เอาชมจากฝั่งตะวันออกเลยครับ ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเลยครับ พวกครับเบิ่งวิว นี่เพิ่นก็กำลังสิสร้างต่ออยู่ครับบ่ทันแล้วอีหยังบุญนะครับ เป็นเป็นมุม เป็นมุมเป็นโดมครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับถ่ายจากทั้งหน้าไปเลย นี่ครับเห็นองค์พระธาตุชัดๆ ไปครับย่างชมไปก่อนครับ ผมต้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผมค่อยสิมาไหว้เพิ่นไหว้พระ แล้วก็สิไหว้พระธาตุ นี่ครับเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็จะเปิดเพลง ธรรมะกล่อมอยู่ครับนี่ เอาครับไปเบิ่งเรื่อยๆ นี่ครับคือองค์พระธาตุเลยครับนี่ องค์พระธาตุสูงเสียดฟ้าอยู่บนภูเลยครับ โอ้นี่ พอครับกระดิ่ง กระดิ่งทองกระดิ่งเงินครับหลายหลาย ทั้งพี่ก็เป็น บูชาแผ่นกระเบื้องพี่น้อง แผ่นละยี่สิบบาทสิบเก้าบาท นี่ครับ ทำบุญตามวันเกิดครับ นี่ สามเณรแล้ว ยืนอุ้มบาตรอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่เป็นการทำบุญ นี่ครับองค์พระธาตุอยู่ไหนนี่เดี๋ยวพี่น้อง โอ้นี่ครับเบิ่งพี่น้ององค์พระธาตุ เดี๋ยวผมถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับอ่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆสำหรับผู้ใดที่บ่เคยมาเนาะครับ เบิ่งน้ำผมไปเลยพี่น้องนี่ นี่คือรอบๆเลยครับนี่ ถ่ายให้เบิดเลย นี่ครับเบิ่ง นี่จะเป็นด้านหลังเนาะครับนี่ นี่ครับ ด้านหลังองค์พระธาตุ ได้ยินข่าวพูดว่าด้านหลังจะมีจุดชมวิวพี่น้อง ไปครับนี่สงสัยจะเป็นทางนี้แหละพี่น้องครับ โอ้นี่ครับฟังเสียงนะครับ โอ้นี่ครับเบิ้ง บรรยากาศรอบๆพระธาตุ โอ้บอกครับเบิ้ง โอ้นี่ครับจุดชมวิวอ่ะพี่น้อง นี่ครับจุดชมวิวออกมาแล้ว ปาดบรรยากาศเมื่อนี้แม่พี่น้อง บรรยากาศหมอกอบอวลเลยพี่น้องครับว่า เห็นขึ้นลำปะเท้าป่ะครับ โอ้ ครับนี่คือจุดชมวิว บนพระธาตุชัยภูมินะครับเนี่ย พอครับโอ้ยขึ้นลำปะเท้าพี่น้อง หาหมุนให้เบิ้ง ขึ้นลำปะเท้าล่างกับลำปะเท้าบนนี่ขึ้นขึ้นล่างเลยครับนี่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเลยครับ พอครับพี่น้อง โอ้ สวยงามครับอยู่บนที่สูงเนาะพี่น้องครับนี่ นี่ก็จะเป็นเขตพื้นที่ของ พระธาตุชัยภูมิเนาะ นั่นก็เป็นวิวรอบนอกครับ ไปครับบัดนี้จะพาพี่น้องกลับเข้าไปเบิ่งในพระธาตุครับพี่น้อง เอาครับสิพาเข้าไปเบิ่งในองค์พระธาตุชัยภูมิเด้อพี่น้อง ขึ้นทั้งข้างครับผมอ่ะ โอ้ครับเข้ามาทางไหนแล้ว เพื่อพี่น้องครับเบิ่ง ผ่านองค์พระธาตุชัยภูมิครับ โอ้ เบิ่งรอบๆครับพี่น้อง เอาครับเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับองค์พระธาตุ เอาย่างเบิ่งเบิดทุกมุมเลยพี่น้องนี่ นี่คือในองค์พระธาตุเราเด้อครับ นี่ครับ ย่างออกไปเลยครับ เพิ่นก็สิเอาเหรียญเอาอย่างมาแปะไว้หลายๆพี่น้อง จะเป็นทางเข้าสี่ด้านครับนี่ ทางเข้าสี่ด้านเลยไหว้ได้ทุกด้านครับ นี่ครับนี่ว่างั้นผมเข้ามาทางนี้เลยพี่น้อง เอาบัดนี้ก็ บัดนี้ผมก็จะได้ไหว้พระธาตุด้วยครับตัดคลิปออกพี่น้องไว้ก่อนครับ